เดี๋ยวเขาเจ้าสิผิดกันนะครับ <coughs> เว้าพื้นแนวมื้อนี้นะครับ เว้าพื้นเรื่องสงครามโลก สงครามโลกครั้งที่ 1 กับเทื่อที่ 2 เฮานี่ครับ 1,500 ปี คำพิพากษาจะถึงที่สุด อย่าลืมนะครับเด้อ แล้วนายพลบางคน โดยเฉพาะนายพลของคนไทย นี่สมมุตินะครับ เชื่อผู้พิพากษาครับ เชื่อผู้พิพากษา เกาะตีนเกาะเกิบผู้พิพากษาก็บ่ได้ครับ ผู้พิพากษาประเทศไทย ก็คือพระมหากษัตริย์ไทย เข้าใจไหม แล้วทีนี้เบิ่งดีๆ ซุมหมู่เจ้านี่มาอยู่ในเมืองบ่ได้ ซุมหมู่เจ้าต้องไปอยู่ชายขอบ พี้ครับ ไปอยู่แถวเขมร แถวเวียดนาม แถวประเทศลาว หม่องมันรบกันดีๆ เวลานั้นซุมหมู่นี้นี่ คิดว่าเจ้าของเป็นหน่วยโสตาย เวลาลูกระเบิดเขาเจ้ายิงมานี่ ให้แล่นฮับลูกระเบิด เขาเอิ้นว่าคนโง่เด้อพ่อใหญ่เด้อ จำไว้เด้อ ได้อยู่ดอกธงชาติคลุมหน้าเวลาตาย ปราบคอมมิวนิสต์มา หรือว่าเครื่องบินบินมาจั่งซี้นะ แล้วแล่นไปอุ้มลูก อุ้มลูกอันขีปนาวุธลูกระเบิด หรือแล่นไปลัดลูกปืนให้อันยศทหารที่ว่าเขาเจ้าฉลาดกว่า ที่ว่าคุมบักรุ่นใดก็ได้เด้อพ่อใหญ่เด้อ เด้อ ข่อยบ่ออกเสียงนี่นี่ เป็นผู้ที่ไม่ประสงค์จะออกนาม เตือนนายพลข้าราชการไทย หรือข้าราชการบำเหน็จบำนาญหัวควยของประเทศไทยไว้ รักนะ จุ๊จุ๊บ รัฐยา นามเสนาะอ่าน คำรณ หว่างหวังศรี รายงานมา ณ โอกาสนี้